ตรูกับตัวเอง ในกรณีของโรคไขข้ออักเสบ เซลล์ภูมิคุ้มกันต่อสู้กับกระดูกอ่อนในข้อสำหรับโรคปลายประสาทอักเสบ ระบบภูมิคุ้มกันไปทำลายเซลล์ประสาท และสำหรับโรคลูปัส มันจะไปทำลายเซลล์ปกติทั่วทั้งร่างกาย
ระบบภูมิคุ้มกันเห็นพวกมันแล้วก็พูดว่าฉันไม่รู้จักเจ้าพวกนี้งั้นสร้างสารภูมิคุ้มกันกับ T-cell ไปทำลายมันเลย
โรคภูมิแพ้ตัวเองอย่างลูปัส และหนังแข็งไม่มีวิธีรักษา แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ประสบความสำเร็จกับโรคอย่าง เอช ไอ วี มากขึ้น ที่ยาต้านไวรัสช่วยลดอัตราการตายได้
ตอนที่ผมเริ่มป่วยน่าสนใจมากเลยครับ ที่ผมต้องกินยาราวสามสิบเจ็ดโดสต่อวันนะครับ ตอนนี้เหลือแค่โดสเดียวมีสี่เม็ดครับ สีน้ำเงิน สีส้ม สีขาว <laughs> ก็จบแล้วครับ
เอช ไอ วี ย่อมาจากไวรัสภูมิคุ้มกันเสื่อมในคน แทนที่เซลล์ภูมิคุ้มกันจะต่อสู้กับไวรัส เอช ไอ วี ไวรัสกลับไปทำลายเซลล์ภูมิคุ้มกัน ไม่เพียงแต่ไวรัสจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ภูมิคุ้มกันยังถูกทำลายอีกด้วย
นั่นเป็นปัญหากับโรคเอดส์คุณสูญเสีย T-cell แล้วหลังจากนั้นก็มีการสร้างใหม่แต่ก็ติดเชื้ออีก
สุดท้าย T-cells ทั้งหมดก็ถูกฆ่าตาย กองทัพตายราบคาบ ไม่มีทหารเหลือไว้ต่อสู้กับไวรัสอื่นอีกเลย แค่หวัดธรรมดาก็ทำให้คุณตายได้
คนส่วนใหญ่ทานยาเพื่อกำจัดไวรัสและลดการติดเชื้อให้อยู่ในระดับต่ำเพื่อช่วยให้ T-cell เพิ่มจำนวนขึ้นและเสริมระบบภูมิคุ้มกัน
คงจะดีถ้าวันหนึ่งมีวัคซีนป้องกันเชื้อ เอช ไอ วี แต่ตอนนี้วัคซีนป้องกันโรคหัดและคางทูมกำลังถูกพัฒนาและปรับปรุงอยู่ วัคซีนนำไวรัสที่ต้องการป้องกันเข้าสู่เลือดในปริมาณเล็กน้อย ปริมาณไวรัสน้อยจนระบบภูมิคุ้มกันเอาชนะได้ เมื่อรู้แล้วว่าสารภูมิคุ้มกันใดที่ฆ่าไวรัสได้ มันก็จะสะสมไว้ใช้เมื่อถูกโจมตีในอนาคต ดอกเตอร์วาร์ดต้องใช้ไวรัสสำหรับงานวิจัย เขาจึงต้องสร้างมันขึ้นมาเอง
เราเพาะไวรัสได้ด้วยสองวิธีนะครับ คือการเลี้ยงในแผ่นเพาะเชื้อ แล้วก็เลี้ยงปริมาณมากในตู้เพาะเชื้อ ด้านนี้ครับ
เหมือนกับเขาเป็นชาวสวนไวรัสนะครับ แต่ผลผลิตของเขาไม่ได้อยู่ในไร่ แต่อยู่ในเซลล์ที่มีชีวิต สีแดงๆนี่คือไวรัสครับ พวกมันแช่แข็งอยู่ในไนโตรเจนเหลว ซึ่งทำให้ผนังเซลล์แตกตัวออก
อุณหภูมิลบหนึ่งร้อยยี่สิบองศาและบางครั้งผมก็เอาเด็กๆเข้ามาแล้วก็ใส่แครอทลงไปในนั้นแล้วก็โป๊ะครับและแครอทก็แตกออกไปได้ล้านชิ้น
เซลล์ที่แตกตัวถูกนำเข้าเครื่องหมุนเหวี่ยง ซึ่งจะปั่นด้วยความเร็วต่างๆ จนกระทั่งเหลือแต่ไวรัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เราเก็บไวรัสไว้ทำวัคซีน เราเก็บไว้ได้หลายสิบปีเลยนะครับ ที่ลบแปดสิบองศาในตู้แช่อย่างนี้ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ห้องทดลองทั่วโลกต้องระวังผู้คนที่จะเข้าจะออก เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยนะครับไวรัสที่เราได้เก็บเอาไว้นั้นก็ได้ หายไป นั่นเป็นเหตุที่มีอยู่เพียงสองที่เท่านั้น ที่เราไว้ใช้เก็บไวรัสโรคฝีดาษ
โรคฝีดาษที่ทำให้ผู้คนในบางพื้นที่ตายถึง สามพันห้าร้อย ล้านคนในศตวรรษที่ ยี่สิบ ถูกเก็บไว้ในตู้แช่สองตู้ หวังว่าตู้จะยังทำงานได้ดีนะ ต่อไปเราจะมาดูว่าคุณหมอทำยังไงกับวัคซีนที่ไม่ต้องฉีด ตั้งแต่เราได้ศึกษาเรื่องภูมิคุ้มกันวิทยาเราก็รู้ว่ามีเชื้อโรคอยู่ทุกที่พวกมันมองไม่เห็นและไม่มีเสียงแต่อาจทำให้ถึงตายได้ และก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่อันตราย โอ้ย
ผมว่าคนทั่วโลกต่างเห็นว่าวัคซีนเป็นนวัตกรรมหนึ่งทางเภสัชกรรมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด
ขณะที่โรคฝีดาษคนระบาดช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด คุณหมอชื่อเอ็ดเวิร์ดเจนเนอร์ได้ค้นพบหญิงรีดนมโคที่ได้รับเชื้อคล้ายคลึงกันคือเชื้อฝีดาษวัวแต่ไม่เป็นโรคฝีดาษคนเขาเก็บของเหลวจากหญิงคนนั้นเพื่อนำมาสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่คนแต่หลายคนก็ไม่กล้าใช้วัคซีนใหม่นี้เพราะเกรงว่าจะเป็นเหมือนวัว ทุกวันนี้ทุกคนยอมรับการฉีดวัคซีนแต่ไม่มีใครชอบเข็มฉีดยาโรงเรียนหลายแห่งให้วัคซีนแก่เด็กๆทางจมูก มีงานวิจัยมากมายศึกษาเรื่องการเพาะเลี้ยงวัคซีนในพืช
ถ้าเราสร้างพืชจำลองพันธุ์อย่างโปรตีนของไวรัสโรคไข้หวัดใหญ่คุณก็ จะปลูกพืชอย่างนั้นได้ทั้งไร่เลยนะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวสารแอนติเจนจากพืชเหล่านั้นซึ่งจะช่วยประหยัดรายจ่ายและก็ทำให้ราคาของวัคซีนลดลงอย่างมากอย่างไม่น่าเชื่อ
อีกไม่นานผมคงสามารถรับวัคซีนด้วยการดูดน้ำผลไม้ปั่น
เพียงเพราะเราสามารถพัฒนาวัคซีนต้านเชื้อได้หลายชนิด ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแนวคิดที่ดีที่สุดในการจัดการกับทุกอย่าง และพยายามทำให้ตนเองเป็นมนุษย์ปลอดเชื้อแน่นอนครับผมคิดว่าคนคงจะยังรับชุดชั้นใน ที่มียาปฏิชีวนะฆ่าเชื้อไม่ได้อยู่ดีนะครับ
แน่นอนเชื้อบางอย่างก็อันตรายมากแต่บางอย่างในปริมาณน้อยก็ ช่วยระบบภูมิคุ้มกันของเรานี่คงเป็นวิธีที่ผมใช้แทนการฉีดวัคซีนไข้หวัด ผมจะฝึกระบบภูมิคุ้มกันของตัวเองด้วยวิธีธรรมชาติ เข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้ย เชื้อ เข้าไปในหูเลย อุ้ยแปลก อุ้ย คือคือแบบพ่อออก อืม โอ้โห โอ้ yes แน่นอน บางคนอาจใช้วิธีเดิมๆ เมื่อมีเชื้อเข้าสู่ระบบภูมิคุ้มกันทำให้มีสุขภาพดี
ผมไม่ได้เป็นหวัดมา สามถึงสี่ ปีแล้วครับ ผมเดาว่าตั้งแต่ผมได้รับวัคซีนในครั้งนั้น
ฉันคิดว่าคงจะมีความสมดุลมากขึ้นระหว่างระบบทางการแพทย์กับ วิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปการรู้จักกิน การออกกำลังกายแล้วก็ดูแลตัวเองค่ะ
แน่นอนครับสารอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง คนที่ไม่รับประทานโปรตีนที่ดีจะมีภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอมากร่างกายก็จะบอกว่าเราต้องการโปรตีนให้สมองมากกว่าเซลล์ภูมิคุ้มกันนะแล้วระบบภูมิคุ้มกันก็หยุดทำงานเร็วกว่าปกติ ทำให้ติดเชื้อได้มากขึ้น
มีคำกล่าวว่าสิ่งที่ไม่ฆ่าคุณจะทำให้คุณแข็งแรงขึ้น ผมคิดว่านำมาใช้กับโรคติดต่อและการให้การศึกษาเรื่อง ระบบภูมิคุ้มกันได้ดีทีเดียว
เออ
ยินดีด้วยนะนายเป็นหวัดแล้ว
อ๋ออืมผมรู้สึกเหมือนเป็นทหารจริงๆเลยครับ ผมเอาตัวเองเข้าสู่สนามรบนะ
ใช่ทั้งหมดนี้พูดถึงการเอาตัวเองเข้าสู
รู้แล้วรู้แล้วลุงกำลังบอกว่าลุงเคยอยู่ในกองทัพเรือมาก่อนใช่ไหมครับ
่ ผิดถนัดเลยฉันไม่กล้าพอจะท้าตัวเองป่วยหรอกนะฉันฉีดวัคซีนมาแล้วคงไม่ป่วยอีกหลายปีหรอกไม่ใช่นายนี่โง่
เออ เออ เออฮะ ฮะ เออ จะรอดไหมเนี่ย โอ้ย